สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณาจันสา ทำงานฝ่ายศาสนกิจโรงเรียนอรุณประดิษฐ์ จังหวัด Phetchaburi ในวันนี้ มีความชื่นชมยินดีอย่างมากที่จะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องทั้งหลายทุกๆคน พระวจนะของพระเจ้าที่ดิฉันจะหยิบยกมาในวันนี้อยู่ใน พระธรรมลูกาบทที่เก้าข้อที่ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบสอง ซึ่ง พระธรรมตอนนี้ขอเรียกว่าหมอลูกาแล้วกันนะคะหมอลูกาได้หยิบยก ชายสามคนสามประเภทด้วยกันที่เขาเหล่านั้นอยากจะติดตามพระเยซูนะคะ คนที่หนึ่ง ปรากฏอยู่ใน ข้อที่ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ชายคนที่หนึ่งคนนี้เขาอยากจะติดตามพระเยซูและ ขณะเมื่อพระเยซูกำลังจะเสด็จไปที่กรุงเยรูซาเล็ม เขาบอกกับพระเยซูบอกว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหนไปทางไหนข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปทางนั้น เราเห็นท่าทีของชายคนนี้ที่อยากจะติดตามพระเยซูด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจ แต่พระเยซูได้ตรัสกับเขาบอกว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศยังมีรังแต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่จะวางศีรษะ พระเยซูกำลังบอกเขาให้ละทิ้งสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเขา ที่คนเห็นว่าจำเป็นดังนั้นให้ละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วติดตามพระเยซูขนาดพระเยซูเองยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองยังไม่มีที่พักอาศัยเป็นจริงเป็นจังดังนั้น พระเยซูจึงบอกกับเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันว่าให้เราละทุกอย่างและพร้อมที่จะติดตามพระเยซู ต่อมาชายคนที่สอง ชายคนนี้ปรากฏอยู่ในข้อที่ห้าสิบเก้า พระเยซูตรัสกับคนหนึ่งว่าจงตามเรามาเถิด ชายคนนี้ทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาของข้าพระองค์ก่อน ชายคนนี้เห็นถึงความวิตกกังวลใน ภาระหน้าที่ของตนเองที่อยู่ทางบ้าน ไปฝังศพของบิดา หรือไปดูใจของบิดาครั้งสุดท้ายอาจจะเป็นได้นะก็เป็นคนที่ห่วงหน้าพะวงหลังนะ ดังนั้น มีการเปรียบเทียบอยากจะให้เห็นภาพของที่พระเยซูทรงเรียกชาวประมงทั้งสี่คนของพระองค์ก็คือซีโมน อันดรู ยากอบ ยอน ปรากฏอยู่ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดนะคะพระเยซูเรียกเขาจงตามเรามาเถิด เราจะตั้งท่านให้หาคนดั่งหาปลา ท่าทีของอทั้งสี่คนไม่ได้ลังเลใจอะไรเลย กับสละแหของตัวเองแล้วก็ติดตามพระเยซูโดยที่ไม่มีเงื่อนไขโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆแตกต่างกับชายคนที่สองนี้ที่ เขาขอไปฝังศพบิดาของเขาก่อนนะคะดังนั้นเห็นถึงความ วิตกกังวลของเขาเป็นอย่างมากในการที่จะมุ่งหน้าติดตามพระเยซู ต่อมา ชายคนที่สาม คนสุดท้ายปรากฏอยู่ในข้อที่หกสิบเอ็ด ชายคนที่สามนี้เขาอยากจะติดตามพระเยซูด้วยเช่นเดียวกันนะแต่เขาแค่อยากจะกลับไปอำลาครอบครัวของเขา กลับไปบอกลาครอบครัวของเขาแต่การบอกลาของเขาอาจจะต้องใช้เวลานาน อย่างเช่นอาจจะต้อง จัดงานเลี้ยงอำลามีการอำลาในครอบครัวหรือว่าเชิญญาติพี่น้องมาร่วมงานนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยจะจากบ้านไปอาจจะไม่ใช่แค่ปีเดียวอาจจะไม่ใช่แค่สองปีสามปีแต่อาจจะตลอดทั้งชีวิตของเขา ดังนั้นถึงเวลาที่ชายคนที่สามนี้จะต้องเลือกว่าเขาจะติดตามพระเยซูหรือเขาจะกลับไปบอกกับคนทางบ้าน แต่พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าเขาตัดสินใจยังไง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซูคริสต์เราต้องสละตนเองสละความสุขส่วนตัวของเราในบางครั้งเพื่องานรับใช้พระเจ้านะคะ ดังนั้นสิ่งที่ผู้ที่จะติดตามพระเยซูจะสามารถทำได้มีอยู่สามประการแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องทำด้วยนะคะประการแรก การสละชีวิตเก่าแล้วพร้อมที่จะติดตามพระเยซู การสละชีวิตเก่าก็คือการละเสียจากนิสัยเดิมๆละเสียจากวิถีชีวิตเดิมๆของเราที่เราอาจจะเคยเป็นคนที่ไม่ดีมาก่อนย่ำแย่มาก่อนหรือสังคมเห็นว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาของเขา หรือบางคนอาจจะ ปากร้ายคิดไม่ดีกับคนอื่นดังนั้นเมื่อเราคิดที่จะติดตามพระเยซูเราต้องสละตนเองนะคะละทิ้งสิ่งที่ไม่ดี ไม่ว่านิสัยเราจะเป็นยังไงให้เราละทิ้งแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าดังพระวจนะของพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์แล้วเราต้องยอมให้พระองค์สร้างเราใหม่เปลี่ยนแปลงเราใหม่ให้เป็นคนใหม่ในพระเจ้า ประการที่สองที่เราควรจะทำการรับชีวิตใหม่แล้วตามพระเยซูเมื่อเราละชีวิตเก่าของเราแล้วเราต้องให้พระองค์ สร้างชีวิตเราใหม่รับชีวิตใหม่จากพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเชื่อพระเจ้าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะเราต้องสละชีวิตเก่าของตัวเองให้ได้แล้วรับชีวิตใหม่จากพระเจ้าไม่ใช่ว่านิสัยของฉันเป็นยังไงฉันก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเมื่อเราตัดสินใจเชื่อพระเจ้าแล้วเราต้องยอมให้พระเจ้ามาครอบครองชีวิตของเรามานั่งอยู่ที่บัลลังก์ใจของเรา ดังนั้น เราจะสามารถรับชีวิตใหม่จากพระเจ้าได้โดยการที่เราเปิดใจต้อนรับพระเจ้านะคะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา นะประการที่สามสุดท้ายนะคะ เมื่อเราสละชีวิตเก่าของเราแล้ว และรับชีวิตใหม่จากพระเยซูเราต้อง เอ่อ อย่าหันกลับจากทางของพระเจ้าเมื่อเราตัดสินใจในการที่จะติดตามพระเยซูแล้วเนี่ยอย่าหันกลับนะในลูกาบทที่เก้าข้อที่หกสิบสองพระเยซูตรัสว่าผู้ใดเอามือจับคันไถแล้วหันหน้ากลับเสียผู้นั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า เมื่อเรามีความมุ่งมั่นที่จะติดตามพระเยซู ฉะนั้นเราอย่าหันกลับจากทางของพระองค์นะดังนั้น ไม่ว่าเราจะทำงานรับใช้พระเจ้าในด้านใดก็ตามหรือ คนที่ทำงานในโรงเรียน ใน บริษัทหรือในที่ต่างๆเมื่อเรารับใช้พระเจ้าอย่าหันกลับนะคะอย่าหลงไปกับสังคมปัจจุบัน เมื่อเราติดตามพระเยซูให้เรามุ่งหน้าไปมุ่งตรงไปที่พระเจ้าทำเพื่อพระเจ้า และเมื่อเราตัดสินใจทำไปแล้วเราอย่าเลิกทำ ดังนั้นเมื่อเราเป็นสาวกของพระเยซู เราเชื่อแล้วอย่าหันกลับจากทางของพระเจ้า วจนะของพระเจ้าบอกเราชัดเจนถ้าเราหันกลับจากทางของพระเจ้าเราก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า ดังนั้นแล้วเมื่อเราตัดสินใจที่จะมาติดตามพระเยซูมาเป็นสาวกของพระเยซูเราจำเป็นจะต้องทำสามประการนะคะคือหนึ่งให้เราสละชีวิตเก่าของเราแล้วพร้อมที่จะติดตามพระเยซูสอง ให้เรารับชีวิตใหม่ และก็ติดตามพระเยซูและสุดท้ายเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าแล้วอย่าหันกลับจากทางของพระเจ้าเพราะพระเจ้าตรัสกับเราทั้งหลายว่า จงตามเรามาเถิด ค่ะพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้สามารถหนุนใจเราทั้งหลายทุกคนที่เราจะพร้อมเดินตามพระเจ้าพร้อมที่จะติดตามพระเจ้าไปด้วยกันเพราะพระองค์ทรงเน้นย้ำเราทั้งหลายว่าจงตามเรามาเถิดค่ะขอบคุณค่ะ